สวัสดีครับ เช้าวันพุธนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีภารกิจแต่เช้าเลยครับผม ต้องรีบมาเก็บกับดักหนูตั้งแต่ตี 4 กันเลยฮะ มากับพรานนโมพรานชินนะครับเพื่อนๆ คือเช้านี้ผมต้องไปส่งแฟนไปทำงานที่โรงพยาบาล แล้วก็ตีรถไปส่งเด็กๆ ไปโรงเรียนอีกเพื่อนๆ เพราะว่ารถที่ผมเอามาดูหนูกันเมื่อเย็นนี้ มาดักหนูเมื่อเย็นเนี่ย ปรากฏว่าพังนะเพื่อนๆ นะ รถแฟนนะ รถแฟนมาพัง เลยต้องใช้ซาเล้งผีสิงนะฮะ เอาซาเล้งผีสิงมากันครับ มาดูหนูตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็มาเก็บกับตอนเช้านี้ เพื่อนๆ ครับ ปรากฏว่าหนูที่เขาสั่ง 5 กิโลไม่ได้เลยนะเพื่อนๆ เมื่อคืนไม่ติดเลย มีแต่ลั่นพลาดนะเพื่อนๆ นะ ผมก็ไม่รู้จะทำไงนะครับ ก็ <laughs> เดือนมันหงายด้วยเพื่อนๆ นู่น แต่วันนี้ก็ดูแล้ว แต่มันเห็นไหมฮะ แต่ว่าดูเนี่ย เมฆหลายพลอยเลยเพื่อนๆ บังพระจันทร์อยู่นะ ผมก็ไม่รู้ว่าโทรศัพท์จะเห็นไหมนะ คงไม่เห็นเนี่ย โทรศัพท์ผมยังรุ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็นะ กำลังจะมาเก็บแล้วนะเพื่อนๆ นะ มาดูกันว่าเช้านี้จะได้กี่แต้มไหม จะได้สักแต้มไหมเหอะ ไอ้หนูที่ผมถ่ายเมื่อเย็นเนี่ย ที่ว่าก้อนขี้มันใหญ่เท่าปลายนิ้วผมเลย เท่าปลายนิ้วก้อยนิ้วชี้ผมเลยนะ ปรากฏว่าลั่นเพื่อนๆ เอ้ย ร่องรอยในการดิ้นนี่เลือดเต็ม เหยื่อเต็มกับเลย แล้วก็เลือดมันหยดไปในรู แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันจะตายในรูหรือเปล่านะเพื่อนๆ นะ เสียดาย หลายคันเลย รวมสามคนที่ว่ากลับลั่นพลาดก็ประมาณสัก 10 กว่าคันได้เพื่อนๆ นะ ก็เลยปะ ก็มาดูเช้านี้ครับ เมื่อคืนไม่ได้สักแต้มจริงๆ นะเพื่อนๆ โอ้โห ปวดประสาทนะ ไปดูกันครับว่าเช้านี้จะได้ไหมครับ ไปดูครับ ไปกันเลย let's go โอ้ เพื่อนๆ ปรากฏว่าหนูที่ว่าลั่นพลาดเมื่อคืนเนี่ย ดูร่องรอยนะ ไม่ออกเลยเพื่อน ไม่ออกเลย สงสัยจะอยู่ในรูไปเลยเนี่ยนะ เห็นรอยนะ แดงๆ เนี่ยครับ เนี่ยรูมัน เดี๋ยวผมดูกันนะ เสียดายนะเนี่ย อันเนี้ย อยากจะให้ดู <coughs> เดี๋ยวเพื่อนๆ นะ <coughs> รูแข็งนะเพื่อนๆ เนี่ย รอยเลือดลงไปเนี่ย เห็นนะ ลองก่อน โอ้โห หนูน่าจะใหญ่น่าดูเพื่อนๆ ไม่ได้นะเพื่อนๆ เอาไม่ได้ ดูขี้อยู่เนี่ย โอ้โหนะฮะ เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆ ดูขี้มันดิ ใหญ่มากนะ นี่ยังก้อนเล็กนะ มีก้อนใหญ่กว่านี้อีกนะ ใหญ่มากนะครับเพื่อนๆ <coughs> เดี๋ยวผมจะมาดูอะร่องรอย ใจจริงๆ ก็อยากจะลองมาลองขุดมันเลยนะ มันมีรอยเลือดอยู่ข้างใน ตัวมันใหญ่จริงๆ นะเพื่อนๆ ไปครับ ไปดูคันต่อไปครับผม โอ้ เสียดายฮะ ของพรานชินครับ ผมได้หนึ่งตัวหนึ่งแต้มนะครับ นี่ ตัวใหญ่ซะด้วยดิ
โอ้ หนูพุกใหญ่ด้วยนี่ ไหน
นี่ใหญ่เหมือนกัน อือหือ
เล็ก
เล็กอะไรใหญ่เนี่ยเสือ นี่เพื่อนโชว์เจ้าเงี้ย เดี๋ยวดูดิ นี่พอได้ครับพอได้ของนโม
ยังไม่ติด
ไป โอ้ได้หนึ่งแต้มแล้วเพื่อน กำลังใช้ ลั่นพลาดครับเพื่อนๆ ลั่นพลาด ดูสิครับ ลั่นพลาดไปแล้วหนึ่งแต้ม ไอ้หนึ่งคันให้หนึ่งแต้ม ลั่นพลาดอีกแก อะไรวะ โอ้ย เสียดายเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ เพื่อนๆ ได้หนึ่งแต้มนะครับเพื่อนๆ มาดูว่าหนูอะไรฮะ เฮ้ย โอ้ย หนูท้องขาวแน่ๆ เลย คุณจะติดด้วยเนี่ย อ่ะ หนูท้องขาวครับเพื่อนๆ ท้องขาวครับ ไป วันนี้ก็ได้หนูสองตัวแล้วเพื่อนๆ นะ นี่ของพรานชินตัวใหญ่ ของผมตัวเล็กกระติ๊ดเดียวคนนี้นะ มันพานโมไม่ได้เลยนะเพื่อน หนู 5 กิโลได้สองแต้มเองครับผม ไงกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องอ้ายเสือพาลุยด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจพรานโมและพรานชินด้วยนะครับ สวัสดีครับ